สวัสดีค่ะ พี่หมอเบนนะคะ จากบริษัท Vetanymall ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเป็นยูนิตทันตกรรมนะคะ ตัวใหม่รุ่น DTS หนึ่งแปดศูนย์ นะคะของ Fulic ค่ะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะของเราเนี่ยจะมีเป็น หก ฟังก์ชันด้วยกันเลยค่ะพี่หมอ ส่วนแรกนะคะจะเป็นในส่วนของ suction นะคะ อันนี้เอาไว้ดูดในตัวได้เลย ต่อมาอันนี้จะเป็น curling light ค่ะ เอาไว้ทำ ยู วี ค่ะ ตัวที่ สาม จะเป็น Three-way ค่ะ สามารถพ่นลมและน้ำได้ ต่อมาจะเป็น High Speed นะคะ Low Speed ค่ะ แล้วก็จะเป็นหัวขูดค่ะพี่หมอ ในส่วนการควบคุมนะคะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยค่ะพี่หมอใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ในเซตนะคะของเราจะมีของแถมไปให้ทั้งหมดตามนี้เลยนะคะพี่หมอ ให้ครบชุดเลย จะมีทั้งอุปกรณ์ทำฟันค่ะ แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆสำหรับหัว low speed และ high speed ค่ะ รวมถึง Pumic นะคะ ที่ขัดฟัน เราแถมให้ครบชุดเลย ซื้อหนึ่งได้ครบทุกอย่างพี่หมอไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ในส่วนของขวดน้ำนะคะ เรามีให้ไปในตัวเลย ทั้งขวดน้ำสะอาดและน้ำทิ้งค่ะพี่หมอใช้งานง่ายแค่ถอดไปเททิ้งค่ะ ในส่วนของปั๊มลม ตัวนี้เสียงเบาค่ะ ไม่รบกวนการทำงานแน่นอน และทั้งหมดนี้นะคะ สามารถควบคุมได้ด้วย foot switch ค่ะพี่หมอ ค่ะยูนิตทันตกรรม Fulic รุ่น DTS หนึ่งแปดศูนย์ รุ่นนี้นะคะ สามารถทำเครื่องเดียวเนี่ยได้ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะพี่หมอทั้งดูด ขูด ขัดตัดกรอ เป่าลม เป่าน้ำนะคะ แล้วก็รวมถึงฉายแสง ยู วี ได้ด้วยค่ะ หากคุณหมอท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนฝ่ายขายประจำเขตได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ